ความเดิมเมื่อตอนที่แล้วนะครับพระมหาชนกเนี่ยเริ่มที่จะมองหาธรรมะแล้วก็ได้รับคำแนะนำจากดาบสทั้งสององค์แล้วก็รักษาศีลปฏิบัติธรรมอยู่บนปราสาทนานถึง4เดือนหลังจากรักษาศีลปฏิบัติธรรมนานถึง4เดือนเนี่ยก็เห็นว่าเป็นจริงตามที่ดาบสทั้งหลายบอกไว้ว่าความสงบจะทำให้สามารถเจริญในธรรมได้ก็จึงคิดที่จะออกบวชเข้าป่าสละราชสมบัตินะครับโดยที่สุดแล้วพระนางศิวลีเนี่ยก็เห็นว่ามหาชนกเนี่ยกำลังจะเดินออกนอกพระนครก็คือทำท่าเหมือนจะออกบวชนั่นแหละพอเห็นดังนั้นเนี่ยพระนางศิวลีก็เร่งรีบตามมาจนกระทั่งมาถึงทางใกล้ๆประตูที่จะออกนอกเมืองนะครับก็เลยถามว่าเสด็จพี่น่าจะมอบราชสมบัติให้กับบุตรเสียก่อนพระราชโอรสเสียก่อนจึงค่อยออกบวชได้นะครับแทนที่จะทัดทานนะฮะเพราะพระนางศิวลีก็คิดว่าจะออกบวชตามอยู่แล้วนะครับเมื่อเป็นดังนั้นเนี่ยมหาชนกก็ทำตามที่ว่านั้นเสร็จแล้วก็ออกบวชพระนางศิวลีก็ตามหลังมาติดๆเรียกว่าเดินคู่กันไปก็คือตอนนี้ก็สละตัดสินใจที่จะออกบวชเข้าป่าด้วยกันทั้งสองคนแล้วนะครับพอเดินไปเดินไปเนี่ยก็ไปเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งนะเป็นวัยรุ่นแหละเดินผ่านมาเด็กหญิงคนนั้นเนี่ยได้สวมกำไลไว้ทั้งสองมือมือขวาเนี่ยมีกำไลที่เป็นเงินนะครับสองเส้นสองวงนะฮะมือซ้ายเนี่ยวงเดียวก็ได้ถามว่าเอ๊ะเราได้ยินเสียงเนี่ยเวลาเดินมาเนี่ยนึกๆมันเป็นเสียงอะไรหรือแม่หนูอย่างนั้นนะครับนางคนนั้นก็ตอบว่าอ๋อเสียงที่ท่านได้ยินน่ะเป็นเสียงกำไลที่อยู่ในข้างมือข้างขวาซึ่งมันมีสองเส้นกระทบกันมันก็เลยส่งเสียงให้ได้ยินนะส่วนกำไลที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ยมันมีอยู่เส้นเดียววงเดียวก็เลยไม่ต้องไปกระทบกับใครไม่ต้องไปทะเลาะไปวิวาทกับใครเมื่อได้ฟังดังนั้นพระองค์ก็กลับมาคิดว่ามหาชนกก็คิดว่า อันนี้เป็นการสอนเรานะนางศิวลีก็ได้ยินว่าใช่นะเพราะว่าถ้าเดินทางไปสองคนเนี่ยมีโอกาสขัดแย้งทะเลาะกันได้ก็จะไม่สงบเพราะฉะนั้นเราแยกกันเถอะก็สรุปตกลงว่าแยกกันแต่แยกกันได้สักพักหนึ่งเนี่ยพระนางศิวลีก็เสียอกเสียใจนะครับเพราะว่าการแยกจากสามีเนี่ยมันก็ทำให้พระนางตัดสินใจไม่ได้ก็เลยวกกลับมาหามหาชนกเหมือนเดิมเมื่อวกกลับมาแล้วอ่ะก็เดินไปด้วยกันได้อีกสักระยะหนึ่งพอผ่านหมู่บ้านหนึ่งก็ไปเจอบ้านที่เขาทำลูกศรนะครับตา ช่างที่ทำลูกศรเนี่ยก็หลับตาข้างหนึ่งแล้วก็ใช้ตาข้างหนึ่งเล็งลูกศรมหาชนกเห็นก็ถามว่าเอ๊ะทำไมท่านจึงต้องหลับตาแล้วเล็งลูกศรซึ่งหลับตาข้างหนึ่งแล้วเล็งลูกศรมันจะทำอะไรได้หรือช่างทำลูกศรก็บอกว่าการเล็งลูกศรด้วยสองตาเนี่ยมันทำให้มองเห็นไม่ถนัดเพราะฉะนั้นการต้องหลับตาสักข้างหนึ่งแล้วมองก็จะทำให้เห็นชัดเจนเหมือนการออกบวชปฏิบัติธรรมถ้าอยู่คนเดียวก็จะมีความสงบแล้วสามารถปฏิบัติธรรมนิ่งได้นานแล้วก็สามารถที่มีความเจริญในธรรมได้มหาชนกก็กลับมาบอกพระนางศิวลีอีกว่านี่เราถูกสอนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะว่าเราจะต้องเข้าป่าไปคนเดียวจึงจะพบกับแดนสงบและพบกับความเจริญในธรรมพบคุณวิเศษที่เราต้องการในการที่จะแสวงหาธรรมะที่สูงสูงขึ้นไปพระนางศิวลีได้ยินดังนั้นก็ตัดสินใจเด็ดขาดก็แยกทางกันเดินเข้าป่าไปทั้งสองส่วนพอแยกทางเข้าป่าไปทั้งสองส่วนไปถึงที่พำนักพักของตนทำตนเป็นฤาษีและฤาษีนะพระนางศิวลีก็ไปทำเช่นเดียวกันทั้งสองฝ่ายก็ปฏิบัติธรรมอยู่ห่างกันคนละที่จึงพบกับความสงบและก็สามารถที่จะใช้ความภาคเพียรของตนไม่ลดละแล้วก็บรรลุฌานสมาบัติได้เมื่อละจากชีวิตนั้นเมื่อสิ้นชีวิตแล้วก็ไปเกิดในพรหมโลกพระนางศิวลีก็เช่นเดียวกันก็ไปเกิดในพรหมโลกเช่นเดียวกันเรื่องนี้แสดงถึงวิริยะอุตสาหะแล้วสร้างความทำให้รู้จริงถึงสัจธรรมทางโลกและทางธรรมแล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายและก็บอกเราว่าความสงบนั้นจึงจะไปจบที่คนคนเดียวนะครับมหาชนกเนี่ยถ้าเล่าละเอียดเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าฟังมากนะครับแล้วก็มีคติธรรมหลายประการด้วยกันโดยที่สุดแล้วพระโพธิสัตว์คือมหาชนกเนี่ยก็คือมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้านะครับส่วนพระนางศิวลีก็คือพระนางพิมพานั่นเองอันนี้เป็นการเล่าจากพระพุทธเจ้านะครับชาตินี้เป็นชาติที่พระองค์บำเพ็ญบารมีคือวิริยะบารมีก็หวังว่าจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ทุกท่านที่ได้ฟังเรื่องนี้โดยย่อแล้วเนี่ยได้มีความมุมานะในการปฏิบัติธรรมข้ามภพข้ามชาตินะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ